พื่อความเข้าใจตรงกันเพราะว่ามันยังมีการ สรุปความคืบหน้าอีกเป็นระยะแล้วก็จะแถลงสรุปผล ในวันนี้กันอีกทีหนึ่งนะฮะประการแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของตัวเลขนะครับจุดที่จะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่าในวันประชุมนัดแรกเนี่ยนะครับระบุว่ามีจุดที่จะต้องตรวจสอบเนี่ย 1,600 จุดนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยปรากฏตัวเลขเป็น 2,000 กว่า แห่งที่จะต้องตรวจสอบเนี่ยนะฮะตรงนี้ทำความเข้าใจว่า ไอ้ที่ประกาศเป็น 1,600 กว่าจุดนั้นเนี่ยมันเป็น โกดังคลังกลางที่เข้าร่วมโครงการ นะฮะเช่นบริษัทนี้บริษัทนี้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าในแต่ละโกดังคลังกลางเนี่ยมันอาจจะมีโกดังมากกว่า1หลัง ท่านนึกออกนะฮะ เช่นบริษัทณัฐวุฒิสายเกลือเนี่ยเป็นบริษัทที่ขึ้นทะเบียนเป็นคลังกลางของโครงการแต่ในบริษัทนี้เนี่ยมีโกดัง7หลัง จึงต้องตรวจแต่ละหลังแต่ละหลัง นะครับนั่นจึงเป็นจำนวนหลังของโกดังนะครับส่วนในห้วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่มีการเพิ่มโกดังคลังกลางเข้ามาในโครงการด้วยไอ้ตัวเลขเดิมเนี่ยเป็นตัวเลขณวันที่31พฤษภาคมแต่ว่าเที่ยวนี้วันนี้ที่เราลงตรวจสอบเนี่ยเอาตัวเลขอัปเดตคือ26มิถุนายนนะครับปกส.ขยายความเพิ่มเติมนิดหนึ่งตรงนี้มันจะได้เข้าใจชัดเจน
ขออนุญาตเรียนชี้แจงครับ ในประเด็นที่เกี่ยวกับคลังสินค้ากลางและโรงสีที่เปิดเพิ่มขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าในการให้บัญชีข้อมูลไปเนี่ยนะครับณวันที่31พฤษภาคมแต่ณที่วันนี้ไปเข้าตรวจสอบเนี่ยมันก็คือวันที่27มิถุนายนเนี่ยในช่วงที่มีระยะเวลาที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีการเปิดทั้งโรงสีข้าวนะครับที่มีการรับข้าวเพิ่มขึ้นนะครับหลายจุดแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีโกดังกลางหลายแห่งที่เปิดรับข้าวสาร ซึ่งมีการสีเสร็จแล้วจากโรงสีนำมาส่งมอบก็ส่งผลให้จำนวนที่เพิ่มขึ้นนี้มันก็ต้องมากขึ้นเมื่อเทียบกับณวันที่31พฤษภานะครับในส่วนของโรงสีนี่นะครับก็ที่เพิ่มขึ้นมานี่นะครับก็ประมาณ30กว่าแห่งนะครับส่วนโกดังกลางเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมานี่นะครับก็คือในส่วนของโกดังกลางนี้ในของอคส.เองเพิ่มมาประมาณ300กว่าแห่งครับก็เลยส่งผลให้ตัวเลขตรงนี้นะครับมันก็เลยมากขึ้นกว่าจากตัวเลขที่ณวันที่31พฤษภาที่ได้แจ้งเอาไว้เป็นข้อมูลให้กับทางผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบครับผม
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงสีหรือโกดังคลังกลางที่เพิ่มขึ้นจากตัวเลขณวันที่31พฤษภาคมอย่างไรก็ตามเนี่ยทุกแห่งเนี่ยจะต้องมีการลงบัญชีลงทะเบียนอย่างเป็นทางการไว้กับตัวโครงการเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าลงพื้นที่โรงสีโกดังคลังกลางใดแล้วปรากฏว่าผู้รับผิดชอบเช่นเจ้าของโรงสีหรือหัวหน้าคลังอ้างว่า ยังมีข้าวของโครงการเก็บไว้ในโกดังบางหลังที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ย อันนี้ผมก็ได้สั่งการให้ฝ่ายตรวจสอบตรวจนับด้วย แต่หมายเหตุไว้ต่างหากว่าเป็นโกดังที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นหลักฐานไว้ ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า นี่เป็นปริมาณข้าว ที่มีการเอามาเติมทีหลัง เลยไม่ได้ใส่เข้าโกดังคลังกลางที่ขึ้นบัญชีไว้หรือไม่ นะครับ ส่วน การปฏิบัติที่เมื่อสักครู่ทางตำรวจภูธรภาค 2 ท่านรายงานว่าที่จังหวัดฉะเชิงเทราตัดกุญแจแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ย คือ ท่านเข้าใจอย่างนี้นะครับ ว่า ตั้งแต่เช้าวันนี้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในฐานะประธานอนุกรรมการระดับจังหวัดเนี่ย ได้เก็บรวบรวมกุญแจโกดังคลังกลางทั้งหมด เอาไว้ แล้วก็กระจายไปยังเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบลงไปเปิดแต่ละคลังแต่ละโกดัง บางแห่งที่มีต้องตัดกุญแจเพราะว่า พบว่ามีการเปลี่ยนแม่กุญแจ แล้วก็ไม่ตรงกับตัวลูกกุญแจที่ถืออยู่ ตรงนี้ทั้งอคส.อตก.ในฐานะผู้รับผิดชอบโกดังเนี่ยก็อนุญาตให้ชุดตรวจสอบเนี่ยตัดแม่กุญแจ แล้วก็เข้าตรวจสอบได้ทันที